ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง RenXxRising นะครับผมและวันนี้เราก็มีเกมที่อยากจะมาแนะนำแล้วก็รีวิวเจาะลึก และนั่นก็คือเกม Vindictus Defying Fate นั่นเองนะครับผม ก็เรียกว่าเดี๋ยวเราจะมาเกริ่นคร่าวๆกันก่อนเลยดีกว่านะครับผม โดยตัวเกมนี้จะเป็นแนวแอคชั่น MMO ผสมกับตัว Souls-like นั่นเองนะ ซึ่งเกมนี้ก็มาจากค่าย Nexon ที่หลายๆ คนจับตามองนะ และตัวเกมในตอนนี้ก็ได้ทำการเปิด Alpha Test ให้ผู้เล่นทั่วโลกได้ลองสัมผัสกันสดๆ ร้อนๆ ไปแล้วนะฮะ ตอนนี้ก็สำหรับตัวเกม Vindictus นี้มันจะใช่เกมสำหรับคุณหรือไม่ จะดีจริงหรือแค่ภาพสวย เรามาวิเคราะห์กันแบบไม่อวยกันเลยดีกว่าในคลิปนี้นะฮะปะก่อนอื่นกันเลยนะฮะ เรามาดูในเรื่องเนื้อเรื่องกันก่อนดีกว่า ตัวเกม Vindictus นี้ก็แก่นของเรื่องราวในภาคนี้ก็สรุปได้คำเดียวสั้นๆเลยนะคือมันคือการท้าทายโชคชะตานั่นเองนะฮะ โดยผู้เล่นจะได้รับบทเป็นนักรบในโลกแฟนตาซีสุด dark ที่อิงจากตำนานเซลติกนั่นเอง ซึ่งมันจะเป็นโลกที่มนุษย์ถูกกำหนดเส้นทางชีวิต โดยพลังแห่งทวยเทพและคำทำนายโบราณ แต่ตัวเรานั้นก็จะลุกขึ้นสู้เพื่อต่อต้านโชคชะตานั้น ก็แม้ว่าเราจะต้องเผชิญหน้ากับศัตรูที่แข็งแกร่งเกินจินตนาการหรือยังไงก็ตามนะ ก็เรียกว่าเป็นแบบว่าเนื้อเรื่องที่ไม่ใช่เนื้อเรื่องเท่าไหร่นะเรียกว่าเหมือนเป็น setting ของโลกนี้แล้วกัน ก็โดยตัวเกมในภาคนี้นะจะเป็นแบบภาคของ spin-off นะครับผม ซึ่งผู้เล่นไม่จำเป็นต้องเล่นแบบภาคก่อนหน้านี้มาก็สามารถเข้าใจได้ แต่มันก็ยังคงมีความเชื่อมโยงกับจักรวาลเดิม เช่นการมีอยู่ของเทพธิดาต่างๆ หรือการกลับมาของตัวละครที่แฟนๆคุ้นเคยอย่างฟิโอนาและรานนั่นเองนะครับผม ต่อมาเราจะมาดู gameplay กันเลยดีกว่านะ gameplay ในภาคนี้เป็นยังไง ก็เรียกว่าหัวใจของเกมในภาคนี้ เขาเรียกว่ามันจะเป็นเกมแอคชั่นความเร็วสูงที่เน้นฝีมือแล้วกันนะฮะตรงนี้นะ ด้วยการต่อสู้สุดเข้มข้นก็อย่างเช่นการโจมตีท่วงท่าที่เราเคยคุ้นเคยกันมาสำหรับใครที่เคยเล่นภาคก่อนมาแล้วก็ skill อันสวยงามของตัวละครนั่นเอง แล้วก็เกมนี้จังหวะคือทุกสิ่งก็คือมันเปลี่ยนจากภาคเดิมที่มันเป็นแบบแอคชั่นใช่ไหมแล้วเกมเนี่ยในภาคเนี่ยมันจะเป็นแบบไม่ใช่เดินหน้าฟันดาบอีกต่อไปแล้ว แต่คุณจำเป็นที่จะต้องอ่านการเคลื่อนไหวของศัตรูเพื่อหาจังหวะที่สมบูรณ์แบบในการหลบหรือ parry เพื่อสวนกลับอย่างรุนแรงนั่นเอง ใครที่ชอบเกมแนว Souls-like ก็น่าจะคุ้นเคยกันดีนะ แล้วเกมนี้ก็ยังเสริมจุดเด่นของบอสแต่ละตัวด้วยระบบสี คือเวลาบอสโจมตีมันจะมีอย่างเช่น สีเหลือง สีฟ้า สีแดง ในแต่ละสีนั้นมันจะมีความหมายแตกต่างกันออกไป อย่างเช่น สีเหลือง คือคุณสามารถกดหลบได้นะ แต่ว่าถ้าคุณกดป้องกันเนี่ยตัวเรามันจะถอยหลังกลับมาทำให้พลังเราลดหรืออย่างสีฟ้า คุณก็สามารถกดหลบได้เหมือนกัน แต่ว่าถ้าคุณกดป้องกันถูกจังหวะ ตัวการโจมตีเนี่ยมันจะเปลี่ยนเป็นการปัดป้องกันโจมตีนั้น และทำให้บอสชะงักไปชั่วครู่ และสุดท้ายก็อย่างสีแดงมันจะเป็นการโจมตีที่แบบว่าหลบไม่ได้ ป้องกันก็ไม่ได้ เพราะงั้นบังคับอ่ะหลบไปให้ไกลๆอย่างเดียวเลยดีกว่า ที่ผมบอกว่าหลบไม่ได้หมายถึงว่ามันไม่สามารถใช้ iframe ในการหลบได้ คุณจำเป็นที่จะต้องฉีกไปทางอื่นเลยนะ ก็เรียกว่าด้วยการที่มันมีระบบ3 4นี้เข้ามา มันทำให้ผู้เล่นนั้นแยกสมองหนักกว่าเดิม ปกติแล้วเกมเนี่ยมันก็จะมีทั้งหลบแล้วก็ป้องกันใช่ไหม แต่เนี่ยคุณจะต้องดูสี3สีนี้แล้วก็ต้องใช้หลบหรือป้องกันให้ตรงจังหวะอีก เพื่อที่คุณจะได้ไม่ตุยไปนั่นเองนะ แล้วก็ในบอสแต่ละตัวนั้นน่ะมันจะมีดีไซน์และรูปแบบการโจมตีที่เป็นเอกลักษณ์การจะเอาชนะได้นั้น เราจำเป็นที่จะต้องเรียนรู้และใช้ฝีมือเข้าสู้นะ ไม่ใช่แค่ว่าใช้ status ของตัวละครนั้นเพียงอย่างเดียว ต่อมานะเราจะมาดูทางด้านระบบเด่นของเกมนี้กันดีกว่าว่ามีอะไรบ้างนะฮะหนึ่งเลยระบบ combo ก็คือเราจะสามารถใช้การฟันปกติผสมผสานการเป็น combo ได้อย่างหลากหลายมากๆ เช่น เรากดโจมตีหนักผสมกับเบาหนักหนักเบาเบาอย่างเงี้ยมันก็จะเป็น combo หนึ่งท่าแล้วหรือจะกดโจมตีเบาแล้วก็โจมตีเนี่ยมันก็จะเป็นอีกท่าหนึ่งแล้วอะไรประมาณนี้ครับผม เพราะงั้นเวลาเราสู้กับ monster ต่างๆ หรือบอสเราก็จำเป็นที่จะต้องเลือก combo นั้นมาสู้เพื่อที่จะทำให้เราสามารถฆ่าบอสได้นั่นเอง การเลือก combo นี้มันมีความสำคัญยังไง ก็อย่างเช่น ถ้าเรามีบอสตัวหนึ่งใช่ไหมถ้าเราใช้จังหวะการ combo แบบ 1 1 2 2 เนี่ยมันอาจจะเป็น combo ที่เอ๊ะพอดีจังหวะนะ เวลาบอสโจมตีมาเราสามารถหลบได้ แต่ถ้าเราเปลี่ยนจังหวะเป็น 1 1 1 2 ตรงเนี้ยมันอาจจะทำให้แบบเราเสียจังหวะในการโจมตีก็ได้ คือขอเรียกว่ายังไง คือไอ frame อ่ะมันอาจจะมากกว่าเดิมก็ได้อะไรประมาณนี้แม้ว่าจะกด 4 ปุ่มเท่ากัน ต่อมาจะเป็นระบบตัวละครนั่นเองนะครับผม ผู้เล่นจะได้เลือกตัวละครที่มีสไตล์การต่อสู้ที่แตกต่างกันอย่างชัดเจน ก็อย่างเช่นฟิโอนาจะใช้เป็นดาบโล่ เน้นเกมรับและสวนแทงอย่างหนักหน่วงหรือรานจะที่จะใช้ดาบคู่เน้นความเร็วและการต่อเนื่องในการโจมตีเป็นต้นนะ ก็เรียกว่าในอนาคตก็คาดเดาว่ามันน่าจะมีตัวละครให้เล่นมากกว่านี้อย่างแน่นอน ก็อย่างเช่นตอนนี้มันจะมีละครอยู่ประมาณ 4-5 ตัวใช่ไหมประมาณนี้ใช่ไหมอนาคตหลังจากที่เปิดตัวเกมเต็มแล้ว ผมเชื่อว่ามันจะมีเยอะกว่านี้อย่างแน่นอน ต่อมานะครับผมเรามาดูระบบ Stagger นั่นเอง ก็เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งระบบที่ขาดไม่ได้เลยสำหรับเกมในยุคสมัยนี้นะ ที่เป็นพวกเกมแอคชั่นหรือเกม Souls-like มันก็คือเกจที่เวลาเราตีมอนหรือบอสไปแล้ว เมื่อไอ้หลอดนั้นเต็มอ่ะมันจะทำให้บอสหรือ monster นั้นติดสถานะมึนนั่นเองและมันจะทำให้เราอ่ะสามารถใช้ท่า finish mode โดย finish mode ของเกมภาคเนี่ยมันจะไม่ได้เป็นการฆ่า monster ในทีเดียว แต่มันจะเป็นการทำให้ monster เสียเลือดอย่างมากในระดับหนึ่งก็ถ้าง่ายๆก็คืออย่าง Elden Ring นั่นเองครับผมเวลาเราตี monster ถึงให้มันติดมึนอ่ะเราจะสามารถใช้ท่าตุ้ยท้องหรือฟันท้องทำให้ monster เสียเลือดอย่างมหาศาลได้นั่นเอง มันก็จะเป็นอะไรประมาณนั้นนะฮะ ต่อมาก็จะเป็นระบบ skill ของเกมนี้ ซึ่งในแต่ละตัวละครที่เราเลือกมานั้นน่ะมันจะมีเซต skill และ combo เฉพาะตัวของมันเอง ผู้เล่นสามารถที่จะปรับเปลี่ยนและเลือกใช้ให้เข้ากับสไตล์ของการเล่นของตัวเองได้ ก็ที่สำคัญเรายังสามารถอัพ skill นั้นเพื่อเพิ่มความสามารถของ skill นั้นได้อีกด้วยนะ แต่บอกไว้ก่อนเลยว่าตัว skill point เนี่ยมันแยกของแต่ละตัวนะ มันไม่ได้ใช้รวมกันก็อย่างเช่นว่าเราเล่นตัวฟิโอนาได้ skill point มา 10 อัพไปหมดแล้ว แล้วพอเราเปลี่ยนเป็นตัวลานอะไรเงี้ย skill point นั้นมันจะเป็น0มันจะไม่ได้เป็น 10 ให้เรามาอัพใหม่ตัวนั้นอีกที เราจำเป็นที่จะต้องเล่นตัวนั้น แล้วไปหา skill point ใหม่นะครับผมตรงนี้นะ ต่อมาก็จะเป็นการปรับแต่งตัวละคร ตัวเกมมันจะมีปรับแต่งพวกชุดเกราะของตัวละคร แล้วก็อาวุธต่างๆนะ ซึ่งตรงนี้มันจะเปิดให้ผู้เล่นสร้างนักรบในฉบับของตัวเองได้อย่างอิสระนะแต่ในตอนนั้นที่เราเล่นอ่ะมันยังเป็น Alpha Test ใช่ไหมล่ะ ตรงนี้ผมไม่แน่ใจว่าตัวละครของเราอ่ะไอตัวหน้าตามันจะปรับได้ไหม เพราะตอนเริ่มเล่นเลยเราไม่สามารถปรับหน้าตาตัวละครได้เลยว่าให้มันเป็นอย่างที่เราต้องการ คือมันเป็น preset ตรงนี้ของมันเองอยู่แล้ว เราปรับไม่ได้เลย ไม่รู้ว่าในอนาคตอ่ะเขาจะทำเพิ่มมาให้ไหมนะ ตรงนี้ก็ต้องรอลุ้นดูต่อไปนะครับผม ต่อมานะครับผมก็จะเป็นระบบ follower หรือเพื่อนติดตามนั่นเอง ในเกมตอนนี้ถ้าเราเล่นโหมดในเรื่องหรือเล่นคนเดียวอ่ะ เราจะสามารถเลือกเพื่อนหนึ่งตัวละครมาช่วยเล่นเป็น NPC ได้ ก็เหมือน Monster Hunter ที่เราจะได้แมวไอรูหรือ ในภาค Y ที่เราจะเอาแบบเพื่อน ที่อยู่ในเนื้อเรื่องอ่ะมาช่วยได้อะไรประมาณนี้ แต่ว่าเกมนี้จะเข้ามาช่วยได้1เท่านั้น แต่อยากจะบอกว่าตัว NPC ที่เราให้มาช่วยเนี่ยบอกเลยว่าอย่าไปหวังเยอะครับผม ก็คือหลังจากที่เล่นมารู้สึกว่าตัวละครตายง่าย damage ไม่เยอะแต่มันดีอย่างหนึ่งคือมันช่วยดึงความสนใจของ monster ได้ระดับหนึ่งนั่นเองนะครับต่อมาก็จะเป็นระบบ co-op ก็เรียกว่าขาดกันไม่ได้เลยนะกับระบบนี้นะครับผมก็หลังจากที่เราเล่นจบ act 1ไปตัวเกมมันก็จะปลดระบบที่มีชื่อว่า co-op ให้นั่นเอง ตรงนี้เราก็สามารถเข้าสร้างห้องไปจอยเล่นกับเพื่อนได้นะ สามารถไปจอยห้องบอสคนอื่นได้เพื่อไปหาของนั่นเอง เอามาตีโบกอาวุธ หรือเอามาสร้างอาวุธนั่นเองนะครับผมถ้าใครนึกไม่ออกก็ให้นึกถึง Monster Hunter นะครับผมที่เราจะสามารถสร้างห้องได้แล้วให้เพื่อนเข้ามาจอยหานั่นเอง ต่อมาเรามาคุยกันถึงข้อดีและข้อเสียของเกมนี้กันเลยดีกว่าบอกเลยว่าโหน่าจะคุยกันยาวระดับหนึ่งบอกเลยผมมีข้อเสียเยอะมากกว่าข้อดีอ่ะข้อดีก่อนเลยที่เรียกว่าเป็นข้อดีแบบโคตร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 จะดีอ่ะที่เกมอื่นให้แทบไม่ได้นั่นคือระบบฟิสิกส์มันดีมากโดยเฉพาะ ตรงนี้เราก็รู้กันอยู่แล้วเนาะก็เนี่ยมาดูตัวละครที่ผมเดินอยู่เลยเห็นไหมว่าฟิสิกส์อ่ะมันดีขนาดไหน ใจจริงผมก็อยากจะบอกนะนี่อบไปหรือลูกบาสเนี่ยครับเนี่ยเด้งขนาดนี้ <laughs> ต่อมานะครับผมก็คือระบบต่อสู้ลึกซึ้งแล้วก็สนุกสนุกจริงไหมหนออันนี้ก็ขึ้นแล้วแต่ส่วนบุคคลนะครับผมก็ดูตัวเกมจะมีการสาด skill ไล่ฟัน monster แล้วก็มันจะมีการต่อสู้ที่ท้าทายแล้วก็ให้รางวัลกับผู้เล่นที่ใช้ฝีมือในการต่อสู้นั่นเองแล้วก็การชนะบอสแต่ตัวมันให้ความรู้สึกว่าสะใจและคุ้มค่านั่นเองครับผมเพราะว่าแม่ง เอ้ยโทษทีมันก็ยากใช้ได้ในระดับหนึ่งเหมือนกันนะ ต่อมานะครับผมจะเป็นกราฟิกระดับสูงนั่นเองก็เรียกว่ามีการใช้ Unreal Engine 5 มาทำเกมนี้นะครับผมส่วนตัวภาพและบรรยากาศในเกมเนี่ยสวยงามจริงแล้วโมเดลตัวละครแล้วก็อื่นๆน่ะส่วนตัวผมว่าเขาทำได้ดีเลยนะต่อมาก็ดีไซน์ตัวละครเรียกว่าปฏิเสธไม่ได้เลยนะสำหรับการออกแบบตัวละครหลักและเหล่าบอสที่ทำให้น่าดึงดูดและจดจำเห็นไหมเขาว่าน่าดึงดูดดึงดูดส่วนไหนอันนี้ก็คิดกันเอาเองนะครับผมแล้วก็เขายังคงกลิ่นอายของภาคดั้งเดิมเอาไว้อย่างดีต่อมาเข้าถึงง่ายสำหรับผู้เล่นใหม่จริงไหมหนอ ก็เรียกว่าไม่จำเป็นต้องเป็น fanboy ของภาคเก่าคุณก็สามารถสนุกกับ gameplay และเนื้อเรื่องใหม่ได้ทันทีนะอันนี้พูดถึงในมุมมองที่เอ้ยคือผู้เล่นใหม่อาจจะกลัวว่าถ้าผมไม่เคยเล่นภาคนั้นมาจะเล่นรู้เรื่องไหมอ่ะสรุปคือรู้เรื่องนะครับผมไม่มีปัญหานะเรียกว่ามันเป็นภาค spin-off ตรงเนี้ยเราแค่รู้ setting ของโลกคร่าวๆก็เพียงพอแล้วต่อมาเราจะมาพูดถึงข้อเสียและข้อควรระวังของเกมนี้กันบ้างดีกว่าข้อเสียบอกเลยว่ามีเยอะนะฮะนี่คือเป็นข้อเสียที่ผมเจอมาในตอนเล่นนั่นเองหนึ่งเลยระบบ Optimize มันยังไม่ดีพอก็ในหลายๆครั้งอ่ะคือมันเหมือนว่าตัวฉากนั้นมันจะโหลดไม่ทันมันทำให้เกิดการกระตุกเป็นอย่างมากอันนี้คือผมปรับลงแล้วนะพวกกราฟิกอะไรต่างๆอ่ะคือผมบอกไว้ก่อนเลยว่าคือตัวผมเองอ่ะก็ใช้เป็นตัว 4060 Ti อย่างน้อยผมคิดว่าเอ๊ะมันก็ต้องเล่นได้ระดับหนึ่งอะแต่สรุปคือมันกระตุกตรงนี้ผมไม่คิดว่าเป็นเพราะกราฟิกมันอาจจะเป็นเพราะคือตัวฉากด้วยที่มีความละเอียด polygon อะไรต่างๆเนี่ยมันอาจจะทำให้เครื่องผมอะโหลดไม่ทันอาจจะเป็นที่ CPU ซึ่ง CPU ผมก็เป็นตัวเก่าแล้วตรงนี้ประมาณเนี้ยนะครับผมซึ่งในอนาคตตัวเกมอาจจะต้องมีการพัฒนาหรือ Optimize ให้มันดีมากขึ้นกว่านี้ เพื่อที่จะทำให้คนที่แบบอย่างน้อยคือเครื่องที่เก่าผมสามารถเล่นได้อย่างไม่มีปัญหานั่นเองต่อมาข้อเสียถัดมาจะเป็นตัวจังหวะแอนิเมชันที่ผมเจอเลยตอนสู้กับบอสคือตัวเกมอ่ะไม่สามารถ cancel ได้พวกจังหวะแอนิเมชันบางอันตรงเนี้ยแม้ว่ามันจะดูเป็นเรื่องเล็กๆแต่ผมรู้สึกว่ามันมีผลอย่างมากในการเล่นนะก็อย่างเช่นในสถานการณ์ที่คุณกดป้องกันผิดจังหวะ ตรงเนี้ยคุณเลยอยากจะกดกลิ้งเพื่อหลบแทนแต่ตรงเนี้ยบอกเลยว่าคุณไม่สามารถทำได้ครับผมเนื่องจากว่ามันจะติดแอนิเมชันอะไรสักอย่างซึ่งมันต้องรอให้แบบว่าการป้องกันนั้นน่ะจบก่อนแอนิเมชันนะจบก่อนมันถึงจะกดหลบได้ตรงเนี้ยผมเคยลอง test นะกดป้องกันเสร็จปุ๊บกดแบบว่ากลิ้งย้ำๆๆๆอ่ะมันไม่กลิ้งให้ มันต้องรอสักพักหนึ่งอ่ะมันถึงจะกลิ้งให้ตรงเนี้ยมันเป็นจุดหนึ่งที่ทำให้คุณแบบสามารถตายได้ง่ายๆเลย ต่อมานะครับผมจะเป็นความยากที่อาจจะไม่เหมาะกับทุกคนใครที่เป็นสายแยกสมองหรือตอบสนองไม่ทันบอกเลยว่าไม่ค่อยแนะนำเป็นอย่างยิ่งครับผมสำหรับตัวเกมนี้ก็นอกจากว่ามันจะมีทั้งการหลบการ parry ไหนยังจะมีไอ้ระบบที่ผมบอกคือแสงจากบอสสามสีอ่ะคุณต้องตัดสินใจอีกว่าคุณจะใช้ท่าอะไรในการจัดการกับแสงนั้นคุณจะหลบหรือป้องกันหรือ parry อ่ะซึ่งสมองตรงเนี้ยคุณจะต้องจำและแยกแบ่งแยกให้ดีๆนะบอกเลยว่าไม่งั้นตุยก็เรียกว่าจริงๆอะผมเล่นเกมแบบนี้ไม่ค่อยได้นะเพราะว่าแบบมันต้องแยกเยอะเกินไปอะไม่ไหวอะอย่าง Elden Ring หรือ Sekiro ผมเล่นได้ไม่มีปัญหาเพราะว่ามันแบบจำกัดไว้อยู่แล้วอย่าง Sekiro มันจะมีท่าแดงใช่ไหมอันนี้รู้แล้วว่าหลบอันนี้ไม่มีปัญหาเลยกู parry ไม่ได้ แต่อย่าง Elden Ring อ่ะเรียกว่า parry แทบไม่มีไม่ใช้อยู่แล้ว เน้นกลิ้งหลบอย่างเดียว อันนี้คือตัดปัญหาได้เยอะเลย เพราะงั้นสำหรับตัวเกม Vindictus นี้บางทีผมอาจจะคิดว่ามันยากกว่า 2 เกมนั้นก็ว่าได้ด้วยที่มันมีไอเนี่ย ไอที่ผมว่ามาเนี่ยทั้งหลบทั้งกลิ้งแล้วก็ไอแสงสีฟ้าสีแดงสีเหลืองเนี่ยมันทำให้แบบสมองเราต้องคิดมากกว่าเดิมเรียกว่าตอบสนองมากกว่าเดิมแล้วกัน ต่อมานะครับผมก็จะเป็นตัวยาเติมพลังที่ไม่รู้จะมีไปทำบ้าอะไรเกมอื่นๆน่ะเวลาเรากดเติมพลังมันจะเพิ่มแบบ instant นะประมาณแบบ 30% 40% อะไรอย่างเงี้ยก็ว่าไป แต่ว่าเกมเนี้ยมันขึ้นแบบเท่าขี้เล็บเลย คือแบบมันแล้วคือมันจะค่อยๆ regen ด้วยนะ แม้ว่าคุณจะกินแบบยาหมดแล้ว4-5 ขวดอ่ะพลังคุณก็จะไม่เต็มคือแบบแม่งขึ้นเทนิสตึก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 ก็คิดอยู่ว่าไอ้เกมเนี้ยมันให้ยามาทำไมวะ แทบจะไม่ได้ช่วยเลย ต่อมาก็จะเป็นตัว cooldown ของ skill นั่นเองนะครับผม ถ้าใครเล่นมาแล้วก็จะสังเกตว่า cooldown ของ skill นั้นน่ะแม่งโคตรนานเลยในระดับแบบ 90 ถึง 150 วินาทีนะ คือหลังจากที่คุณกด skill ไปแล้ว 4 skill อ่ะ คุณต้องรอหลักเป็นร้อยวิเพื่อที่จะใช้ skill นั้นให้ได้อีกครั้งหนึ่งครึ่ง คือแบบมันเป็นอะไรที่โคตรนานสำหรับเกมสายแอคชั่น Souls-like ที่เขาเคลมไว้อะนะ มันไม่ควรที่จะเยอะขนาดนี้ไหมอะ แล้วมันเป็นอะไรที่แบบโคตรแย่ด้วยนะ อันนี้คือส่วนตัวเลย คือแค่ cooldown skill 60 วิเนี่ย อันนี้ก็ถือว่านานแล้ว แต่มันก็ยังมันแบบว่ายังอยู่ในโซนที่ยังพอรับได้ แต่เนี่ยมันคือเป็นหลัก 100 วิเลยนะทุกท่าน100 100 วิ135 วิอะไรประมาณเนี้ยคือแบบโหใช้ skill ทีคือรอยันลูกบวชเนี่ยกว่าจะใช้ได้อีกทีเนี่ยคือแบบโอ้โห ซีเรียสเลย คือการใช้ skill ทีหนึ่งคือต้องคิดเลยไอ้กูจะใช้ตอนไหนดีวะ ถ้าไม่ใช้ก็เสียดาย cooldown อีก ต่อมานะครับผมก็จะเป็นตัวมุมกล้องในบางจังหวะนั้นน่ะมุมกล้องมันจับภาพได้ไม่ค่อยดี โดยเฉพาะตอนสู้กับพวกบอสต่างๆอ่ะหรือสู้กับศัตรูในที่แคบเวลายิ่งเวลาเรากดล็อกเป้านะ ยิ่งมันรู้สึกว่ามัน bug หรือเปล่าวะ ก็ตรงนี้ใครอยากจะลองพิสูจน์ก็ลองไป สู้กับบอสในตอนที่จบ cutscene นะ ระหว่างที่มันกำลังซูมเพื่อจบ cutscene นะคุณสามารถกดล็อกเป้า monster ได้จากนั้นคุณลองกดวิ่งดูซ้ายขวาก็ได้คุณจะกดไม่ได้เลย มันเหมือนล็อกเอาไว้อะคุณต้องรอสักพักหนึ่งอ่ะคุณถึงจะกดได้ ตรงเนี้ยมันจะมีข้อแนะนำคือคุณห้ามกดล็อก monster ก่อน ให้คุณเดินซ้ายขวาให้แน่ใจก่อนแล้วค่อยกดล็อกบอสนั่นเองนะครับผมมันถึงจะได้นะ ก็ต่อมานะครับผมก็จะเป็นความไม่แน่นอนของคอนเทนต์ก็อย่างว่านะครับผมสำหรับเกมสไตล์นี้นะ ในฐานะเกมที่เล่นคนเดียว ตรงเนี้ยมันยังไม่ชัดเจนว่าคอนเทนต์เกมเนี่ยมันจะมีปริมาณขนาดไหนคุ้มค่ากับเงินที่จ่ายไหม เมื่อเทียบกับเกมแนวเดียวกัน ซึ่งตรงเนี้ยผมก็มองว่ามันเป็นเรื่องปกติของทุกเกมแหละนะแต่ว่าหลายๆเกมมันก็ยังมีเคมมาอยู่ไงเอ้ยเกมนี้เล่นได้ 20-30 ชั่วโมงนะเฉพาะเนื้อเรื่อง แต่ถ้าเก็บเต็มอาจจะเป็น 50 ชั่วโมงอะไรประมาณนี้นะ แต่สำหรับเกมเนี้ยเรายังไม่ทราบได้เลยว่ามันจะมีคอนเทนต์อะไรบ้าง ส่วนตัวคือแบบรู้สึกว่ามันอาจจะซ้ำซากไปนิดนึงนะ ก็คือเรา มัน feel เหมือนลงดันอะไปตีบอสเสร็จจบออกมา เนี่ยแล้วมันก็จะวนเนื้อเรื่องไปอย่างเงี้ยเรื่อยๆมันเป็นอะไรที่รู้สึกว่ามันซ้ำซากจำเจหรือเปล่าอันนี้นะแต่อันนี้คือมันเป็นมุมมองของในช่วง Alpha Test นะครับผมซึ่งเวลาตัวเกมเต็มมาเนี่ยผมไม่รู้ว่าเอ้ยมันอาจจะมีอะไรที่มันมากกว่านี้หรือเปล่านะแต่ถ้ามีมันก็จะดีมากเลย และนี่ก็คือข้อดีข้อเสียที่ผมนำมานั่นเองนะครับผมต่อมาก็จะเป็นสรุปแล้วกันนะครับผมสำหรับเกม Vindictus นี้มันคือเกม Action RPG Souls-like ที่มีความน่าสนใจใน Art Design ภาพและระบบฟิสิกส์อบไป มันมอบประสบการณ์ที่ดีให้แก่คนที่ชอบมานะครับผมแล้วก็มันจะมีการต่อสู้ที่ดิบเถื่อนแล้วก็ท้าทายฝีมือซึ่งตรงนี้มันก็เหมาะสำหรับเกมเมอร์สาย hardcore ที่ชื่นชอบแนว Souls-like เป็นอย่างมากแน่นอนผมเชื่อว่าอย่างนั้นนะแต่ถ้าใครไม่ชอบก็ยินดีเลยครับผมคุณหลีกหนีเกมหัวร้อนไปอีกหนึ่งเกมนะก็อย่างที่ว่านะโดยรวมจริงคือถ้ามองในภาพรวมจริงอ่ะมันคือเกมที่เล่นสนุกนะครับผมตรงนี้นะถ้าตัดข้อเสียอะไรออกไปอย่างเงี้ยถ้าคุณไม่คิดมากในข้อเสียที่ผมบอกมานะก็มันเป็นเกมที่เล่นเรื่อยๆแล้วก็สนุกอยู่เหมือนกันได้เห็นแบบว่าตัวละครที่สวย skill ที่สวยงามการต่อสู้ที่แบบว่า มันพลิ้วนะมันพลิ้วไหวนะมันลื่นสวยเลยเวลาใช้ท่าหรือการใช้ combo ฟันเนี้ยอันเนี้ยผมชอบไม่ติดอะไรเลย ก็อย่างว่านะผมอย่างไรก็ตามตัวเกมนั้นน่ะมันยังอยู่ในช่วงพัฒนาแล้วก็มันยังมีจุดที่ต้องขัดเกลาอีกพอสมควรอย่างเช่นข้อเสียที่ผมบอกไปนะ อันนี้บอกไว้ก่อนว่ามันคือความคิดเห็นส่วนตัวนะครับผมซึ่งที่ผมบอกว่าแย่ตรงเนี้ยไอ้ข้อเสียต่างๆคุณอาจจะมองว่าเอ้ยมันโอเคแล้วว่าเอ้ยมัน balance แล้วดีแล้ว อันนี้มันก็ขึ้นอยู่กับส่วนบุคคลใช่ไหมล่ะก็เรียกว่าหากคุณเป็นคนที่ไม่กลัวความยากของเกมและพร้อมที่จะเรียนรู้ตัวเกมนี่คือเกมที่คุณจะต้องจับตามองแต่ถ้าคุณมองหาเกมเล่นสบายๆหรือยังกังวลกับประสิทธิภาพของตัวเครื่องอาจจะต้องรอชมเกมตัวเวอร์ชันเต็มอีกครั้งหนึ่งนะครับผมตรงนี้นะก็แล้วเพื่อนๆล่ะครับผมคิดเห็นยังไงบ้างครับผมใครที่ลองเล่นช่วง Alpha Test แล้วรู้สึกยังไงก็มาคอมเมนต์แลกความคิดเห็นกันได้นะทุกท่านนะยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับผมเพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารเกมใหม่ๆสำหรับวันนี้หรือเกมที่น่าสนใจที่ผมจะนำมาแนะนำนั่นเองส่วนวันนี้ก็ขอตัวไปก่อนนะครับผมแล้วเจอกันละบาย
There she is!
You're safe.
<sighs> You made it. All units advance. Get him down!
<laughs> Newbie, you did it! You took him down! You're incredible, ma'am. Really.
You took him down single-handedly. Truly an outstanding feat. With this, you've proven your valor beyond all doubt.
Good work, mercenary. Listen up. Our mission here is complete. Ellis,
Yes, ma'am?
come with me.
Right away.
Let's wrap it up. We're heading back.